จาก GTH นะครับ แล้วก็เสื้อจากพี่มากพระโขนงได้แก่ทีม
เฮ้ย
ยัง
ยัง
จะไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้แหละ
มังกรมันจะเผ็ดหรือยังไงไม่รู้ดีดขึ้นมา
เดี๋ยวโทษนะฮะกูตกใจครับผม กำลังจะประกาศเนี่ย
ปล่อย
ไว้รางวัลที่หนึ่งนะครับที่ได้รับเงินสด 10,000 บาทได้แก่ทีมที่
ทีมที่
2ครับผม
นี่มันยาวแน่ๆคราวนี้มันยาวแน่ๆ
ครับผม
เอาแล้วมันยังไงโลกแล้วเนี่ยเอาแล้ว
ถามถึงความรู้สึกเลยฮะดีใจไหมครับที่ได้รับรางวัล 10,000 บาทจาก 94 FM แล้วก็ GTH ครับ
ดีใจมากครับ
จะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรครับ
ไปดูแลเสื้อผ้าใหม่นะฮะ
ยังไม่ได้คิดเว้ย
ไปซื้อ costume ใหม่เดี๋ยวให้น้องใหม่ดาวิกาเป็นคนมอบนะคร
ครั
บนี่นะ10,000นะ
ับ
ไม่ระวังระวังนะ
ถ่ายรูปเลยครับผม
ไอ้ โอ้โห นิดนึงก็เอาไว้เลย คือจังหวะนี้แหละ
ไป
ไอ้พวกนี้ก็หวงจังเลยนะ
เดี๋ยวเฟรมนะเฟรมมันจะกว้างกว้าง
อ่ะ โอ้ยโทษโทษโอ้โหกว้าง โทษทีโทษที
เอาล่ะ10,000คุ้มนะบล็อกไว้10,000คุ้มแหละ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟอยเมื่อกี้พี่ขอจับมือทีพี่โคตรชอบเลยว่ะ
แตกหรือเปล่า